ลุงแมวเล่นเกมนี้ไปได้ประมาณ แปด ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ยังบอกว่าสนุกอยู่นะ แล้วก็คิดว่าจะเป็นเกม เอฟ พี เอส ที่เล่นประจำบนทั้งตัว Play ห้า แล้วก็ตัว Xbox Series X เลยนะครับ แต่ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยอยากจะมาชวนคุยนะ ว่าหลังจากเล่นไปได้ แปด ชั่วโมงครึ่งแล้วเนี่ยลุงแมวคิดยังไงกับเกมนี้บ้างนะครับผม XDefiant เกม เอฟ พี เอส เล่นฟรีนะ ถ้าผู้ชมแล้วมีประสบการณ์เหมือนกันหรือเปล่านะครับ ก็แชร์มาได้นะ หรือว่าลุงแมวเป็นอยู่คนเดียวก็ไม่รู้นะ อย่างแรกนะครับ กว่าจะหาห้องเจอเนี่ยลุงแมวว่าใช้เวลาเป็นนาทีนะบางทีนะครับผมก็รู้สึกว่าโอ้ถ้าเราเอาเปรียบเทียบกับตัว Call of Duty อ่ะซึ่งตอนนั้นก็บ่นแล้วนะว่า Call of Duty เนี่ยบางทีก็หาห้องช้านะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ใช้เวลานานอยู่นะครับ แล้วก็ยิ่งถ้าไปเล่นพวกโหมดรวมมิตรนะ เราคัดเองว่าเราอยากเล่นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ให้เขาตามหาแมทช์ให้เนี่ยตัวเนี้ยนานนะครับ คิดว่าวิธีที่เร็วที่สุดเนี่ยคือการที่โหมดเกมที่เราอยากเล่นเลยนะครับ เลือกแบบอันเดียวไปเลยอย่างนั้นจะหาห้องได้เร็วกว่า ซึ่งลุงมาไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเกิดจากอะไรนะ มันเป็นปัญหาเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่านะ หรือว่าไม่มีคนเล่น ซึ่งก็แปลกประหลาดนะครับ เพราะว่าคิดว่าเกมระดับนี้คนน่าจะเล่นกันเยอะนะ บางทีก็ไม่มีคนเล่นเลยก็มีนะ แบบปุ๊บเข้าไปแล้วแบบ อ้าวหาคนเล่นไม่เจออย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกันก็แบบงงๆว่าเอ๊ะมันจริงเหรอ หรือว่ามันเป็นแค่เซิร์ฟเวอร์มีปัญหานะครับ <laughs> เรื่องที่เรื่องที่สองนี่คือเรื่องที่เหมือนกับเวลายิงกันอ่ะ มันใช้เวลานานกว่าคู่ต่อสู้จะตาย อันนี้ไม่รู้ใครรู้สึกบ้างหรือเปล่านะ คือลุงแมวคิดเลยว่ายิงกันเนี่ยแล้วหลายๆครั้งเนี่ยคิดว่า โอ้ถ้านี่เป็นโลกของคอสนะแกตายไปแล้ว <laughs> โอ้โหมันยิงกันนานมากเลยสมมติเราเจอกันใช่ไหมแล้วก็ยิงศัตรูกว่าจะตายเนี่ยใช้เวลาหลายวินาทีอยู่นะครับในบางครั้งนะเรียกได้ว่าอาจจะไม่หงุดหงิดแต่เป็นจังหวะที่ไม่คุ้นเคยเนาะแล้วบางทีมันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะที่เช่นแบบลุงแมวใช้ แอล เอ็ม จี เป็นหลักใช่ไหมซึ่ง แอล เอ็ม จี เนี่ยปกติถ้าเราดูในหนังเนี่ยบางทีมันยิงเครื่องบินตกเลยนะครับมันยิงเฮลิคอปเตอร์ตกได้อย่างเงี้ยแต่ว่าพอเอามายิงโอ้โหนี่ headshot ไปหลายอันยังยืนนิ่งๆไม่ตายแล้วก็ยิงสวนเรามาไม่กี่นัดเนี่ยก็ตายอันเนี้ยก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นที่เซิร์ฟเวอร์มัน lag หรือเปล่านะนี่ยิงไม่ดีโทษปี่โทษกลองหรือว่าลุงแมวยิงไม่โดนนะคือยิงโดนแหละแต่มันเฉี่ยวไปมันไม่ได้โดนแบบตรงหัวเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็สงสัยเหมือนกันว่าตอนดวลกันเนี่ยมันใช้เวลานานนะกว่าจะตายนะครับแต่ว่าอาจจะเรียกว่าเป็นสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยมากกว่าเพราะว่าเราใช้เหมือนกับความคุ้นเคยของการเล่น COD เนาะซึ่ง COD อะระยะเวลาการยิงกันเนี่ยมันสั้นกว่านี้มากนะก็เลยรู้สึกอืมปืนอะโอ้โหแล้วก็สิ่งอื่นๆด้วยนะใครรู้สึกเหมือนลุงแมวบ้างว่ากลายหนักมากเนาะกว่าจะขึ้นไปแต่ละเลเวลนะครับโอ้โหใช้เวลานานนะลุงแมวเล่นมาแปดชั่วโมงครึ่งเนี่ยตัว Battle Pass เนี่ยไปสิบกว่าอยู่เลยนะครับแล้วก็ปืนเลเวลมันไม่แบบมันไม่ขึ้นไปเร็วมากจนอันนี้ขนาดใช้ booster บางส่วนนะแล้วก็เพิ่งผ่านสุดสัปดาห์ไปซึ่งสุดสัปดาห์เนี่ยเปิดให้เล่นแบบ เอ็กซ์ พี คูณสองด้วยนะ ก็ยังรู้สึกว่ามันยังขึ้นได้เร็วไม่ดั่งใจนะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับตัว COD นะครับ COD เนี่ยมันขึ้นเร็วกว่านี้มากนะ เห็นไหมเปรียบเทียบกับ COD อีกแล้ว รู้สึกว่าโอ้โหมันจะกลายกลายหนักนะกลายหนักอยู่นะครับ แล้วที่สำคัญมากคือปืนน่ะยิ่งเราอัปเกรดปืนมากขึ้นเท่าไหร่นะลุงแมวรู้สึกว่ามันได้เปรียบเสียเปรียบกันเยอะประมาณหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งพวก scope อะติดปุ๊บนะโอ้โหเปลี่ยนไปเลย คือปกติอะลุงแมวไม่ค่อยใส่ scope นะ สมัยก่อนเล่นนี่คือไม่ใส่ scope เลยนะครับ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ แล้วก็ปืนน่ะถ้ามันแรงพอไม่ต้องใส่ scope ก็ได้นะ ก็ยิงดิบๆ ยิงสดๆเลยนะครับ แต่ว่าเกมนี้พอใส่ scope ปุ๊บอะมันรู้สึกว่ามันยิงได้ง่ายขึ้นนะศัตรูตายได้ง่ายขึ้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดจากการที่ถ้าเราไม่ใส่ scope เรายิงไม่แม่น ในความหมายคือว่าเกมมันทำมาดีมากนะ หรือว่ามันทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกันประมาณหนึ่งจริงมันสั้นกว่านี้ได้ เข้าใจว่าเป็น free to play นะ แต่ว่าจริงๆ ไปเน้นที่พวก cosmetic เนาะแต่ไม่ได้เน้นที่การ grind ตรงนี้ก็ก็น่าจะดี เพราะว่าจริงๆเขาก็เท่าที่ดูนะเขาก็ไม่ได้มีให้ซื้อแบบตัว booster หรือเปล่านะณจุดนี้ยังไม่มีนะครับ ไม่ใช่ pay to win นะ พวกที่ขายอยู่ส่วนใหญ่เป็น cosmetic หมดเลยนะ ก็เลยสงสัยว่าทำไมต้อง grind หนักขนาดนี้นะครับ เพราะจริงๆ มันเปิดไปเป็นแบบของ COD ได้อะวนกลับไปเป็นเลเวลหนึ่งใหม่ แล้วก็เล่นเลเวลเต็มแล้วก็วนเป็น Prestige ใช่ไหมครับ เรียกว่า Prestige เนาะเล่นวนไปเรื่อยอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันเนาะไม่ต้อง grind ขนาดนี้ก็ได้นะ Faction นะครับแบ่งออกเป็นกลุ่มนะเนาะซึ่งในคอนเซปต์มันก็สนุกเลยนะ เราสามารถเล่นเป็นตัวละครนะครับจากหลายจักรวาลของ Ubisoft ได้เนาะมีทั้ง The Division ใช่ไหมมีทั้งตัวของ Splinter Cell นะครับ Echelon เนาะมีตัวของ Far Cry นะตัว Libertad ใช่ไหมครับ แล้วก็มี DedSec ใช่ไหมของ Watch Dogs นะ ซึ่งในคอนเซปต์เนี่ยมันน่าสนใจมากเนาะแต่ว่าพอเอามาประยุกต์ใช้อ่ะลุงแมวเล่นโหมดหลักๆเนี่ยเป็นลุงแมวเล่นแบบสไตล์ COD นะ คือเน้นพวก Domination นะครับ เน้นพวก Control เพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะไม่ค่อยได้ใช้ลักษณะที่เป็น Hero Shooter เท่าไหร่ คือถ้าเล่นเกมนี้ในสไตล์แบบที่เป็น Overwatch นะ แล้วเล่นโหมดพวกเอ่อ Payload นะนะ โหมดที่แบบเอาหุ่นยนต์ไปส่งแล้วยิงกันเป็นทีมเงี้ย สไตล์ของตัว Faction มันอาจจะได้ใช้เยอะนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นอย่างเงี้ยลุงแมวคิดว่ามันจะออกอารมณ์แบบ Black Ops ใช่ไหม Black Ops นะที่มันก็จะมีเป็นฮีโร่แล้วแหละ เป็น character ของแต่ละเอ่อ ability เฉพาะตัวเนาะ เช่นตัว Cleaner ที่ลุงแมวใช้เนี่ยมันก็จะใช้โดรนที่เป็นไฟได้ใช่ไหมครับ ไปถึงแล้วแบบเอาระเบิดรอบตัวอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีตัว Ultimate ที่มันเป็นปืนไฟที่ไล่ยิงชาวบ้านอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคประมาณหนึ่งนะ ประมาณหนึ่งลุงแมวได้ใช้อีกอันก็คือพวก Echelon เนี่ยที่มันจะเป็น <laughs> ที่ จะมีความอารมณ์เสียเล็กน้อยนะ ก็มีทั้งแบบหายตัวได้ใช่ไหม แล้วก็มีทั้งพวกกางโล่นะ อืม แล้วก็มีสแกนใช่ไหมครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ก็โอเคนะ มันก็เพิ่มมิติการเล่นให้ประมาณหนึ่งนะครับผม แต่ว่า เขาตัดพวก perk ออกไปนะ ซึ่ง perk เนี่ยทำให้เรา customize ตัวละครเราได้ลึกขึ้น สไตล์การเล่นเราได้ลึกขึ้นเนาะอาทิเช่นตอนที่ลุงแมวเล่น COD เนี่ยลุงแมวก็เล่นเสียงฝีเท้าไม่ได้ยินอะไรเงี้ยนะ หรือว่าแบบเวลายิงแล้วแบบตัวเราเนี่ยไม่ค่อยออกในแผนที่ไม่ออกในแผนที่อย่างเงี้ย ยู เอ วี หาไม่เจอหรือว่ามีกระสุนมากกว่าปกติระเบิดได้หลายอันอะไรเงี้ย คือพอมันมี perk พวกนี้มันทำให้แต่ละคนเนี่ยมีลักษณะการเล่นที่แตกต่างกัน แล้วมันเป็นเฉพาะตัวของใครของมันมากกว่า แต่ว่าพอมันเป็น faction มันไปผูกกับฮีโร่เนาะในไม่กี่ตัวอย่างเงี้ยนะแล้วลักษณะประมาณนี้ลุงแมวก็ยังมีคำถามอยู่ว่า อืม คือถ้าเอามาเล่นกับตัวเกม Payload เนี่ยนะโหมด Payload ก็โอเคแหละ แต่ว่าถ้าเอามาเล่นกับโหมด Domination เป็นหลักเนี่ย อันนี้ก็ยังมีประเด็นอยู่นะ คือมีฮีโร่ก็ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาเนาะ แต่ว่าอยากให้มี perk หรืออาจจะเรียกได้ว่าคิดถึงแล้วกัน คิดถึง perk ของ COD แล้วกัน พอพูดถึงเรื่อง perk เนี่ย ก็ยังคิดถึง Kill Streak เหมือนกันนะนั่นมาแล้ว คือเกมนี้มี Ultimate ก็จริงนะครับ คือเอ่อต่อสู้ไปถึงจุดหนึ่งเก็บคะแนนถึงจุดหนึ่งอ่ะมันจะสามารถเปิด อย่างเช่นปืนไฟอย่างเงี้ยนะ หรือว่าเปิดตัวเกราะที่แบบเป็น สามร้อยหกสิบ องศาอย่างเงี้ย เราก็จะแข็งแรงขึ้นเนาะ คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ เพราะว่าปกติเล่น COD มันก็มี Kill Streak ตลอดใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันสำคัญหรือว่าไม่สำคัญยังไงนะ แต่ว่าพอถึงจุดเนี้ยพอมันไม่มี Kill Streak อ่ะ ก็เหงาๆเหมือนกันนะ มันกลายเป็นว่าทั้งเกมอ่ะมันเท่ากันไปหมดเลย ประมาณ แปด นาทีหรือ สิบ นาทีอ่ะมันเท่ากันไปแทบทั้งหมดเนาะ พอมันมี Kill Streak บางทีมันมีแบบ เอ้ย มันมีระเบิดลง เราต้องวิ่งไปหลบอะไรเงี้ย คือมันเหมือนกับมันมีอีเวนต์เกิดขึ้นในเกมด้วยนะครับ ซึ่งมิติตรงนี้หายไปเนาะ ก็คิดถึงเหมือนกันนะ พูดมาถึงตรงเนี้ยท่านผู้ชมอาจจะขมวดคิ้วแล้วก็บอกว่าถ้าลุงขนาดนี้ลุงก็ไปเล่น COD สินะ <laughs> ก็ใช่ คือตอนนี้คือเอาเปรียบเทียบกับ COD ตรงๆเลยนะครับ ก็ ก็เลยมีหลายอย่างที่รู้สึกว่าอืมมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยเนาะ เพราะว่าสไตล์เกมเขาอะมันมีความเป็น COD สูงมากนะ แต่ไม่ได้ในทางที่ไม่ดีนะ ลุงแมวยังมองว่างานระดับ Triple A จากค่าย Triple A เหมือนกันเนาะ คือมันคงไม่ได้แบบโคลนกันมาแบบซึ่งๆหน้าขนาดนั้นนะ คือแต่ว่ามันมีความเป็น COD อยู่เยอะอย่างที่ลุงแมวพูดไปในวิดีโอก่อนหน้านี้ว่าต่อให้บอกว่าเป็น COD ภาคใหม่ก็ยังได้เลย แต่ว่าอย่างที่บอกว่านี่ไม่ใช่ข้อเสียนะครับลุงแมวกลับรู้สึกประทับใจด้วยซ้ำแต่ว่าพอมันเป็น COD มาขนาดนี้ก็รู้สึกว่าถ้าจะเหมือนกันขนาดนี้ก็มาให้เต็มนะมาให้สุดเลยนะครับ แล้วไปปรับรายรายละเอียดปลีกย่อยมากกว่านี้ดีกว่า หรือว่าเสนอตัวลักษณะใหม่ๆอะไรบางอย่างขึ้นมาดีกว่า มันก็อาจจะแบบฟินกว่าเดิมนะฟินกว่าเดิม คือตอนเนี้ยมันสนุกนะมันสนุกมากนะครับทำให้เล่นติดอยู่ประมาณนึง แต่ว่าก็อดคิดถึง COD ไปไม่ได้เนาะทีนี้มาดูสิ่งที่ชอบบ้างนะ อันแรกเนี่ยรู้ไหมว่าแผนที่ทำได้ดีนะครับ คือแผนที่เนี่ยมีหลากหลายขนาดนะ แล้วก็ มีหลาย layer อย่างที่บอกไปแล้วก็คือมีแบบที่ติดพื้นใช่ไหมมีแบบว่าพื้นที่ซ่อนเนาะสำหรับ sniper ก็มีมี layer แบบขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยนะซ้อนกันอยู่หลายหลายความสูงนะครับทำให้เล่นได้หลากหลายสไตล์นะและที่เจ๋งมากคือมันมีทางลับด้วยคือมันจะมีทางลับอ้อมไปอ้อมมาอย่างเงี้ยคือมันทำให้เราเล่นได้หลากหลายและแผนที่อ่ะแค่เล่นมาเท่านี้นะรู้สึกว่าหลายแผนที่เนี่ยเป็นแผนที่ที่ทำได้ดีแล้วก็น่าจะฮิตนะครับน่าจะติดลมบนได้ไม่ยากเนาะที่อันแรกก็คือที่มันเป็นดาดฟ้าบนตึกนะครับจำชื่อมันไม่ได้ละและอีกอันหนึ่งที่ลุงมาชอบคือที่มันมีเครื่องบินตกอยู่ตรงกลางอันนี้ก็ดีเนาะสนามกีฬาในร่มมันโอ้อันนั้นอันนั้นอย่างมันนะอย่างมันก็แผนที่พอมันมีหลายขนาดหลายแบบอะมันทำให้เราเล่นน่าสนใจนะใช้ปืนต่างกันไปด้วยนะครับบอกเดียวเที่ยวทั่วไทยเนี่ยลงมาว่าไม่ได้ละนะและยิ่งแบบมันยิงกันยากเลยนะอาจจะต้องมีการใช้อาวุธหลายแบบเนาะเช่น map นี้ใช้ sniper อย่างเงี้ย map นี้ใช้ตัว แอล เอ็ม จี map นี้ใช้ เอ เค คือมันก็ทำให้คิดเรื่องการเปลี่ยนปืนรวมไปถึงการเปลี่ยน faction ด้วยนะการเปลี่ยน faction ด้วยนะว่า map นี้เราควรจะใช้ faction อะไรก็ส่งผลประมาณนึงแต่ว่าณจุดนี้ลุงมายังเล่นลึกไม่พอถึงขนาดนั้นนะยังไม่คุ้นแผนที่มากนะครับแล้วก็ไอเรื่อง faction เนี่ยยังปลดล็อกไม่ครบนะแล้วก็ยังไม่ได้เล่นวนทุก faction นะคือถ้ามองในแง่นึงมันก็มีอะไรให้เล่นเยอะเหมือนกันแต่ก็จะต้องการการปรับตัวหน่อยนะเอ๊ะทำไมเกมนี้ไม่มี team deathmatch นะครับซึ่ง map แต่ละอันเนี่ยเหมาะมากนะกับการเล่น team deathmatch นะครับแล้วลุงมาคิดว่า team deathmatch เนี่ยเป็นสิ่งที่ simple ที่สุดเนาะใครก็เข้ามาเล่นได้เล่นง่ายนะครับก็ทำไมถึงไม่มีแล้วไม่รู้เขาจะมีหรือเปล่าในอนาคตนะสไตล์ของเกมตอนนี้มันแยกออกเป็นสองแกนอย่างชัดเจนสำหรับลุงแมวนะคือเกมสไตล์ Overwatch นะเป็น Hero Shooter ที่เป็นทีม shooter อะช่วยกันเนาะกับกับความเป็นคอร์สอย่างเงี้ยจริงๆรวบเป็นสองกลุ่ม map เลยก็ได้นะคือสองกลุ่ม playlist เลยก็ได้แล้วก็เล่นวนต่างกันลุงแมวว่าแค่นี้ก็ได้ละลุงแมวเล่นเกมนี้เนี่ยบนทั้ง Xbox Series X นะครับซึ่งเล่นเยอะมากเพราะว่าอยู่ตรงที่ลุงแมวกินข้าวเนาะแล้วพอดีมันมีเครื่อง Xbox อยู่ตรงนั้นนะครับก็เล่นตรงนั้นเลยและที่เด็ดนะลุงแมวเล่นโปรเจคเตอร์นะครับก็ต่อขนาดใหญ่พอสมควรนะครับแต่ว่าไม่เวียนหัวแฮะคือเกมนี้น่าสนใจตรงที่เป็น เอ ฟ พี เอส แล้วก็ไม่ค่อยเวียนหัวเท่าไหร่อาจจะเพราะว่าเปิด เอฟ โอ วี ได้กว้างเนาะเปิดไปหนึ่งร้อยสิบเลยอย่างเงี้ยแล้วก็มาเล่นตรงทีวีนะกับตัว PlayStation ห้า นะครับก็ไม่เวียนหัวเหมือนกันคือก็ไม่ได้นั่งไกลมากนะแต่ก็รู้สึกโอเคนะก็ทำให้รู้สึกว่าเออเกมนี้ในแง่ของความสบายๆเนี่ยมันก็โอเคนะการไม่เวียนหัวนะครับถ้าใครแพ้แบบ เอฟ พี เอส หนักๆแล้วรู้สึกว่ามันเวียนหัวเนี่ยรู้ไหมว่าเกมนี้จะเล่นได้มันมีช่วงหนึ่งที่ลุงแมวพยายามเก็บตัว shotgun นะครับเก็บตัว stat shotgun เพราะว่ามันจะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มนะแล้วลุงแมวใช้วิธีสไลด์แล้วก็ยิงนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้นะ movement ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับคล่องแคล่วอยู่จะรู้สึกว่าเกมนี้ถ้าจะเล่นให้ได้เปรียบมากๆอ่ะจะต้องติด scope นะอย่างที่พูดไปแล้วและอีกอันหนึ่งก็คือจะต้องใช้หูฟังนะถ้าเล่นต่อออกทีวีเฉยๆนี่โอ้โห รู้ไหมว่ายากเลยเพราะว่ามีหลายครั้งที่ศัตรูมันยิงกันแล้วมันไม่ได้ ยิงกันง่ายนะตอนซึ่งซึ่งหน้ามันมีโอกาสที่เราอาจจะโดนยิงสูงมากถ้าเวลาเจอกันแบบปะทะกันตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นน่ะการได้ยินเสียงศัตรูวิ่งอ้อมไปอ้อมมาหรือว่าพอศัตรูวิ่งมาทางซ้ายแล้วเราหันไปทางซ้ายด้วยหรือว่าไปไล่ล่าศัตรูตามเสียงฝีเท้าแบบเนี้ย รู้ไหมว่าได้เปรียบนะคือได้เปรียบเป็นประเด็นอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับถ้าใครจะเล่นก็ใช้หูฟังหรือว่าในอีกแง่นึงก็อาจจะรู้สึกได้ว่าอืมเกมอาจจะดีไซน์แบบนี้หรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเหมือนกับทำลักษณะบางอย่างอ่ะที่มันอาจจะ favor เนาะอาจจะเป็นประโยชน์กับสไตล์การเล่นบางสไตล์หรือเปล่านะไม่รู้สิทุกทีลุงแมวเล่น COD ลุงแมวไม่รู้สึกอย่างนั้นเท่าไหร่ลุงแมวรู้สึกว่า COD เนี่ยมันมันได้หลายแบบเนาะแต่ว่าพอเป็นเกมเนี้ยมันมีการ favor แบบติด scope นะใครสังเกตไหมว่าตอนปะทะกันน่ะ melee อ่ะกดไม่ค่อยทันกด อาร์ สาม ต่อยกันเนี่ยไม่ค่อยทันแล้วมันไม่แรงพอคืออย่างที่บอกอันนี้ก็เป็นเรื่อง COD อีกแล้วคุ้นเคยกับ COD ก็ใช้ก็ใช้ logic แบบ COD มานะแต่ก็รู้สึกว่าอืมมันเลยทำให้แบบมีคนบังคับแปลกๆมากนะครับเวลาเจอแบบปะทะกันนะปกติถ้าเราคุ้นเคยเราจะกด อาร์ สาม เพื่อต่อยกันถูกไหมเอามีดแทงเอาด้ามท้ายปืนกระชากเข้าไปอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่ากลายเป็นว่าเกมนี้มันทำให้คนพยายามจะยิงกันแม้จะอยู่ใกล้มากก็ตามเนาะก็ทำให้แบบถอยออกมาแล้วก็ยิงเงี้ยอันนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวที่แปลกประหลาดซึ่งลุงแมวคิดว่านี่เป็นผลมาจากการดีไซน์นะต่อยกันแล้วมันไม่ค่อยถนัดหรือไงบอกไม่ถูกอ่ะมันมีครั้งหนึ่งแบบลุงแมวพยายามวิ่งไปต่อยอ่ะศัตรูแล้วแบบต่อยหนึ่งครั้งไม่ตายอย่างเงี้ยแล้วลุงแมวก็โดนปืนยิงง่ายๆหลอยไปเลยเออนี่ก็ เพราะฉะนั้นโดยสรุปถามว่าประทับใจไหมเกมนี้นะสนุกนะยังสนุกนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ามาจากค่าย Ubisoft ซึ่งลุงแมวชอบอยู่แล้วเนาะแล้วก็ซื้อ Battle Pass ไปถือว่าเป็นเกมมาตรฐานที่ดีเลยนะแต่ว่าถามว่าความเป็นตัวของตัวเองว่าแบบเกมเนี้ยเวลาพูดถึงเกมนี้แล้วไม่พูดถึง COD มันได้ไหมเนาะ XDefiant ที่ เป็นลักษณะเฉพาะของเขาจริงๆเนี่ยมันคืออะไรณจุดนี้มันยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่สำหรับลุงแมวซึ่งมันอาจจะไม่ไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะเพราะว่าอะไรใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้มันยังเป็น pre-season อยู่นะครับยังไม่มีเนื้อเรื่องด้วยซ้ำนะว่าทำไมคนเหล่านี้ต้องมาสู้กันในแผนที่ต่างๆมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยมันยังไม่มี background story คือมันอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นก็ได้นะก็น่าสนใจอยู่นะแต่ว่าถ้าถามว่าเอกลักษณ์ของเขาคืออะไรเนี่ยไอ้อันนี้ไม่ได้พูดถึงรูปร่างหน้าตาการดีไซน์นะแต่หมายถึงว่า core mechanic ของเกมเนี้ยพอพูดเนี่ยแล้วถ้าเราไม่พูดถึง COD มันได้ไหมรู้ไหมก็รู้สึกว่ามันยังมีความเป็น COD อยู่สูงมากเหมือนกันอืม ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมคิดยังไงนะครับก็แบ่งปันกันมาได้นะในคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เล่นนะและอยากจะเล่นนะก็ลุงแมวใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้วยนะครับไปโหลดกันได้นะเขาบอกว่าถ้าเกิดมีคนดาวน์โหลดจากลิงก์ลุงแมวเนี่ยลุงแมวจะได้ cosmetic นะครับ <laughs> เป็นชุดเท่ๆเป็นพวก cosmetic เจ๋งๆอะไรเงี้ยนะก็ใครจะโหลดลืมโหลดจากลิงก์ข้างล่างนี้นะครับโอเคลุงแมวขอลาไปแล้วนะเจอกันใหม่วันถัดไปนะครับขอให้มีความสุขภาพทุกท่านนะสวัสดีครับผม
Throwing frag!
Coulda, woulda, shoulda. Whatever. You lost.
แมวเหมียวครับ คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับผม